เอาละครับอยู่ครับไม้แรกโอ้โห โอ้โหไซส์สวยเลยฮะ อืมมีไซส์เลย
สวัสดีครับนานาเพื่อนนักตกปลาและทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามและรับชมนะครับครับวันนี้หลิวริมคลองก็พาทุกท่านมายังริมคลองอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้เราก็มากันเอ่อสายนิดนึงนะครับเพราะว่าเสร็จงานเราก็มากันครับหมายนี้จะเป็นเอ่อหมายใหม่นะฮะ ก็คือเอ่อทั้งคลองสิบสามเนี่ย อ่าคลองสิบสามทางกลางระหว่างเอ่อลำลูกกากับธัญญะนี่คือน้ำจะนิ่งๆฮะจะค่อนข้างที่จะเอ่อเสียด้วยครับน้ำคือน้ำนิ่งฮะน้ำคลองสิบสามไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยฮะเอ่อท่อนล่างฝั่งทางลำลูกกาไปทางหนองจอกก็เช่นกันครับ แต่ก็เอ่อมีปลาลอยก็คือเอ่อเราไปตกนี่ก็จะไปเสียเปรียบกับเอ่อพวกที่ลงข่าย เอ่อทอดแหแล้วก็พวกยิงปลานะครับเพราะว่าปลามันลอยฮะคือน้ำมันเยอะก็จริงฮะแต่ไหลเอื่อยๆเหมือนกับว่าน้ำจะนิ่งนะฮะ ที่เขาเรียกว่าน้ำตายนั่นแหละครับ ครับวันนี้เราก็เลยขึ้นมาทางด้านบนฮะทางด้านบนเอ่อ ทางฝั่งธัญญะหนองเสืออะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยตอนนี้เราก็เอ่อมานั่งกันอยู่ทางฝั่งนี้นะครับครับเดี๋ยวเราไปเอ่อลองดูกันนะครับว่าจะมีความบันเทิงมากน้อยแค่ไหนนะครับว่าจะมีปลาอะไรเข้าบ้างครับวันนี้เราก็จะตกกันในระยะ สามจุดสาม ทูแพ็ค นะฮะสายเมนก็ สองจุดศูนย์ สายหน้าก็ หนึ่งจุดห้า ตะขอก็ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิมครับ แล้วก็เราก็มากับเอ่อเหยื่อเราไม่เหงานะเช่นเคยนะครับ นี่ฮะ เหยื่อเราไม่เหงานะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะเหงาไม่เหงานะครับวันนี้เราก็ตกกันแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งเช่นเดิมนะครับเพราะว่าน้ำทางนี้จะไหลค่อนข้างแรงหน่อยครับ ครับเดี๋ยวเราไป จัดเตรียมอุปกรณ์อีกเล็กน้อยแล้วเราก็ทำการตกกันเลยนะครับ ครับเราไป ดูกันนะไปลุ้นกันในไม้แรกเลยครับไม้แรกลงแล้วครับ ครับวันนี้เราก็ เช่นเคยฮะมากับทุ่นนเวครับ ไม้แรกอ่อยไปก่อนนะครับ อุ้ยไปแล้วฮะโอ้โหดึงแรงด้วยครับกำลังตั้งกล้องเลย อืมตัวแรกมาแล้วฮะ อืมสังกวาดนี่เองฮะที่ดึงจึ๊ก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  เดี๋ยวเราจะลองเอ่อย้ายหมายดูนะฮะเงียบจังเลยครับมีแต่ปลาเล็กกวนฮะได้เอ่อปลาสังกวาดตัวเท่านิ้วก้อยมาตัวหนึ่งฮะมันกวนเยอะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อน้ำตรงนี้ค่อนข้างไหลแรงแล้ววนด้วยฮะ ไปครับเดี๋ยวเราย้ายหมายไปลองไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราย้ายเอ่อย้ายหมายมาอีกที่หนึ่งนะฮะตอนนี้เราก็จัดเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงเอ่อไม้แรกของการย้ายหมายกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงไม้แรกกันเลยครับ
เอาละครับอยู่ครับไม้แรกเลย โอ้โห
ไซส์สวยเลย
มีลมนะฮะน้ำเป็นคลื่นเลยฮะ จะมองทุ่นไม่ค่อยชัดเจนหน่อยนะฮะ เอาถอนฮะ ยังไงเอ่ย เอาถอนมานอนเลยระวังวัดดูนะฮะโอ้อยู่ครับตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองนะไซส์พอกันเลยครับ
เอาแล้วฮะอยู่ครับ ปลากระมังตัวสวยเลยครับ เอาละฮะอยู่ครับโอ้ตัวใหญ่เลยฮะ ตัวนี้มีไซส์ฮะ
ไซส์
อืมถอน อยู่ฮะตัวใหญ่ฮะตัวนี้โอ้ตะเพียนใหญ่ครับ โอ้โหยังมีไซส์เลยฮะ นี่ฮะไซส์ใหญ่ของแท้เลยฮะ อยู่อีกแล้วโอ้มีไซส์ โอ้โหสวยงามฮะ
โอ้อ้วนเลยฮะสวยเลยฮะตัวสวยเลย
อืม ตัวเล็กเกินฮะ อยู่ ไหลสวยเลยไหลปื๊ดลงไปเลย
ตัวสวยเลย
ตัวสวยเลย เอาละอยู่ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยฮะ
ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เอ่อตั้งแต่ย้ายหมายมานี่จุดตรงนี้กินดีฮะ ก็ได้หลายตัวแล้วได้ตะเพียนใหญ่มาด้วยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามและรับชม ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ทุกๆท่านนะครับสำหรับผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ